โอเคครับทุกคนวันนี้ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านกันด้วยอยู่ผมเอง NO Brain Kung Channal และวันนี้ผมจะมาเล่น Untitled Boxing Game นะครับ หรือเกมต่อยมวยที่ไม่มีชื่อ โห พูดงี้ และแน่นอนว่าเริ่มมาผมก็จะไปใส่เดี่ยวปล้นมือเปล่าคนอื่นเลยนะครับ โดยที่ไม่สนลูกขายล้อเล่น ไปละ I will kill you all เฮ้ย ไอ้นี่ โอ้โน และก่อนอื่นในการเล่นทุกเกมที่มีโค้ดครับ คุณต้องใส่โค้ดก่อน
โอ้โห United States
เริ่ม
ใส่สิ
ที่โค้ดคิมุระ
โค้ดใหม่เลย ใส่โค้ดใหม่ก่อน
โค้ดใหม่ก่อนก็ได้ โค้ดใหม่ก็คือ
คืออะไร
อะไรผมลืมไปแล้ว 175 170K
150K 100K
150K 100K
พอ
Free create หอ
ช่างหัวมันใส่เบลอ
Free create
เบอร์
Bruh
แหลงดี
rank เย่มีอะไรอีก
มีพ็อกเก็ตเฉน
Pocket change เย่มีอะไรอีก
ไวโอเลต
Violetto ไม่ได้
แต่ว่าหมดอายุแล้วก็ไปเลย FPS FPS
FPS โอเค และก่อนอื่นก่อนที่ผมจะไป ผมก็ต้องไปซูมการต่อย มันจะมีตามนี้ ก็มี Smash Long Guard Basic Counter Trickster Cock Kill Kimura Ippo Hand Roll แล้วก็ Whoop แล้วก็ Hitman Slugger Hawk แล้วก็ Ghost วันนี้ผมต้องได้ Legendary หรือไม่ก็ Mythic ก็ได้ เอาไว้ เอาแค่ได้ก็พอ แค่ไม่ใช่สีฟ้ากับสีเขียวอะ เฮ้ยลองการแฮะ เฮ้ย Trickster
หลบอย่างต่อเนื่อง
Trickster อีกแล้ว คอคิว นี่เราเปิดไอ้พวกนี้เอาไว้เพิ่มโชค ให้ไม่ได้ Smash เฮ้ย เบสิก Trickster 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 Style Corkscrew Style ลิ้นพันหมดแล้ว ลองการด ปิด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  Trickster เหมือนเดิม สุ่มไป 12 รอบจิตใจเริ่มหวั่นไหว กับ Trickster เพราะว่า Trickster มา 3-4 รอบแล้ว เท่าที่เห็น ตามหลอกหลอน เอาล่ะเราตัดการสุ่มที่น่าเบื่อพวกนี้ออกไป เพราะว่ามันในที่สุดหลังจากเหลือ 4 สปินผมก็ได้อีโป โอเค ได้เวลา ต่อกรกับ เอ็นผู้ชั่วร้าย
ข้าใครชั่วเหรอ แกคิดว่าแก บอกว่าข้าชั่วอย่างนั้นเหรอ
โอเคในที่สุดผมก็หาโค้ดเจอนะครับ Free Crates Free Crates
เพราะฉะนั้นสุ่มกล่อง
ใช่ ฮ่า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  ใครว่าเหรอผมจะสู้เลย สุ่มกล่อง ใช่นะครับ นี่เป็นอัปเดตใหม่ อัปเดตกล่องที่เพิ่งมาวันนี้เลย ถ้าคุณ เรียกว่าไงดี
ดวงดีคุณจะได้มักที่มีเอฟเฟกต์
ใช่ นวมของคุณจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ แต่นวมเก่าๆของคนที่คุณเคยซื้อไว้ แล้วก็มันจะขายได้ในราคาที่สุดแสนแพง เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอานวมเก่าไปขาย หรือถ้าจะเก็บไว้เท่ๆก็ได้ นี่แล้วผมได้นวมนีออนโอนิ3%
แต่ถ้าคุณอยากได้นวมที่มีเอฟเฟกต์นะ
0.75% ยังไงล่ะ อาฮ่าฮ่าฮ่า คาโม สุ่มต่อไม่รอไอ้เก
บรัดดี้
Bloody โอเคนะครับ ขายอีกอันหนึ่งก็จะใช่ คุณสามารถขายนวมเก่าๆ นวมที่คุณสุ่มมาแบบเกลือๆได้นะ แล้วเอาไปสุ่มกล่องต่อไปกันเลย นี่เป็นกล่องสุดท้ายแล้ว ไป let's go เหมือนเมื่อกี้มีไอ้เหมือนนวมเอฟเฟกต์ ผ่านผมไปอยู่นิดหน่อยนะ ผมดูไม่ทันเหมือนกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่เอาเถอะ ไอเอ็นผู้ชั่วร้ายแกอยู่ไหน เฮ้ย นี่ไง เอ็นผู้ชั่วร้าย แกไม่รอดแน่ อิปโปน่ะ จะกระทืบ พวก Legendary Ghost แบบแกเอง สำหรับใครที่ไม่รู้นะ เอ็นเป็น Ghost นะฮะ เป็นระดับ Legendary
โกดที่ไหนข้าไม่ใช่โกด
ซึ่ง
ข้าคือเคมูระ เคมูระ
เฮ้ย ขี้มูรวยเลย หัวค่ะ
เคมูระเคมูระ เคมูระ
ขี้มูรวย หัวคะเหรอ หืม โดนไอ้เคาน์เตอร์ยับยับ นี่ไง เจ็บเปล่า พอแกเจ็บกว่านี้ได้อีกเยอะ ฮะ มันไม่จริง
คนที่เจ็บ ไทเกิล
มันไม่จริงใช่ไหม
หลบตึงๆไง
เฮ้ย
ฟุบอุ๊ย แหม stamina ของแกหมดแล้ว
โห เหมือนแกมี stamina เหมือนกันนั่นแหละ
อือ อือบล็อกต้องแตก
stamina ของแกน่ะหมดลงแล้ว นี่แหละคือชัยชนะของ
บล็อกของแกก็แตกแล้วเหมือนกันตายซะ ฮ่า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 
ไอบิด stamina เบยังงานเหรอฮะ ตายซะเถอะ บอกอย่างเดียวนะมันไม่ช่วยอะไรหรอก ตายซะ
ฆ่าเหรอ แกคิดว่าแกจะฆ่าข้าได้อย่างนั้นเหรอฮะ อย่างแกเนี่ยเหรอ
Stamina broken ปึก เฮ้ย แกกล้าดีไงหลบท่าไม่ตายค่ะ แกไม่รอดแน่
นี่นะคะใช้ท่าไม้ตายที่แท้จริงฮ่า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  หมัดซ้ายหมัดขวาเข้าหน้า
เบียวไล
อืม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  อืม นี่ไง
หอเขาว่าคาแดนหลบแล้วนะ
อุ๊ยอุ๊ย
ตีเกาะไม่ค่อยแตกเลยอะ
ไงล่ะ เบคอนหัวแดงน่ะ แข็งแกร่งที่สุดแล้ว
หมอไหล ขอค่าแค่ใช้ท่าไม้ตายไม่โดนนั่นแหละ
แกไม่ใช่เบคอนหัวแดงแกจะชนะเบคอนหัวแดงไม่ได้หรอก ข้าต่อยมันรัวๆแบบนั้นมันไม่มีประโยชน์หรอก นี่แหละพลังของเบคอนหัวแดง
ใช่เหรอ
อีของ แกไม่สามารถจะทำแบบนั้นได้หรอกเพราะว่าแกอยู่ต่อหน้าเบคอนหัวแดง
<laughs> เจ้าไม่ใช่หัวแดงด้วยซ้ำเอ็นเจ้าเป็นแค่หัวเบคอนที่หน้าสีแดง
อืม
เฮ้ยเบรกคู่
แต่คู่ไงรู้จักไหม
นี่ไง
เพื่อ บ้านะ
ป๊อกเฮ้ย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 ซ้ายขวาซ้ายขวาต่อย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  down
แกคิดว่านี่มันจบแล้วเหรอ มันยังไม่จบ คิมุระไม่ เคยตายคิมุระคงอยู่ ข้างๆผู้ใช้อันติฮิตแมนกันเลย แล้ว perfect dodge เบคอนหัวแดงเป็นคนที่ perfect dodge เก่งที่สุดในโลกไม่ แกจะบล็อกอย่างนั้นถึงเมื่อไหร่
จนกว่าแกจะ stamina break นั่นแหละ
คนที่จะเบรกเนี่ยมันแกหรือเปล่าฮะ ไม่ได้พอหรอกปิดเกมสวยๆ
ใครให้แกปิด <laughs>
ใครให้ข้าปิดงั้นข้าบิดเลยละกัน
เฮ้ย ต่อยกับไอหัวขาวไอเสื้อขาวดีกว่า ว่าดีไอ้ขาวไหนดูสิ19 Y โอ้69รอบ ใช้อะไรใช้โค้ดเหรอ เจอฮอก แอคหลังไม่
อะไรแหละ
ไอ้บิด
บิดหมดไม่สนลูกคอยบิดหมดต่อบิดหมดซอย
ฮอกบิดหมดตอกนะครับจังหวะนี้ ได้เวลาที่ผมต้องกระทืบฮอก แต่ฮอกต่อยแรงจัด หมายถึงต่อยเลือดนะไม่ใช่ต่อยเกาะต่อยเกาะผมแรงกว่า นี่ไงไอ้ฮอก คิดว่าเป็น legend แล้วเท่มาก เฮ้ย perfect dodge ชิ เฮ้ย ultimate ท่าไม้ตายฮอกแรงมากครับผมจำได้ เพราะว่ามันเป็น legend เนี่ย legend มันแรงกว่าปกตินะ ปุ้ง เห็นปะครึ่งหลอด เกินด้วยซ้ำมั้งบางที นี่ไงล่ะคิดว่าใช้ท่าไม้ตายโดนแล้วเก่งเหรอ และตอนนี้ผมยังมีท่าไม้ตายอยู่แกไม่รอดแน่ฮอก เนี่ยใช้ท่าไม้ตายโดนแล้วชนะใจ ใช้ท่าไม้ตายโดน2รอบติด นี่ไง ท่าไม้ตายสวนปิดคมคม ปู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  GG easy KO นี่ครับหลังจากที่แพ้เอ็นมาอย่างน่าอนาจใจ ผมก็ไปชนะไอ้หัวขาวหน้าโง่นี่ที่มันใช้ฮอกนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าชนะแกข้าเหยียบหัวแกได้ โอเคครับ ลาก่อน เดี๋ยวขอสักทีหนึ่งละกัน โอเคสำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไอ้นี่ก็โดนหน่อยละกัน โอเคนะครับ